สวัสดีค่ะทุกคน Raq นะคะ จาก Raq SK Channel ค่ะ ตอนนี้ Raq อยู่ในป่านะคะ วันนี้ Raq จะพาสำรวจป่าค่ะ ป่านี้นะคะมีความใหญ่นะคะ หลายร้อยไร่ค่ะ แล้วก็ป่านี้นะคะเหมือนขุมทรัพย์หลังหมู่บ้านเลยค่ะ เดินขึ้นมานิดเดียวเองค่ะ ประมาณ 5 นาที ก็จะมีอาการตื่นเต้นนิดหน่อย จะมาอัปเดตนะคะในป่านี้นะคะ ที่จริงเนี่ยพอหน้าร้อนนะคะ ช่วงเดือนสิงหากันยานะคะ แล้วก็จะมาเก็บเห็ดนะคะ จะมีเห็ดร่มเต็มเลยค่ะ เห็ดร่มแล้วก็เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งแม่มด แล้วก็เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดตะปู เห็ดอะไรอีก โอ้ยหลายชนิดมากเลย แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะยังหนาวอยู่ ยังเป็นช่วงสุดท้ายเดือนสุดท้ายของฤดูใบไม้ผลิค่ะ ตอนนี้ที่จะมาสำรวจก็คือว่าเป็นเบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็คล้ายๆ บักเล็บแมวค่ะ <laughs> บักเล็บแมวพี่น้อง <laughs> นะคะ อันนี้เดี๋ยวไปเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ อากาศไม่ค่อยดีมากค่ะ ช่วงนี้แต่ว่าก็ออกมาแป๊บหนึ่งค่ะ แวบๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฝนตกก็จะกลับบ้านและใส่เสื้อกันฝนมาเรียบร้อย <laughs> นะคะ โอเค เดี๋ยว Raq จะพาไปดูส่วนที่มันเป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ หรือว่าบักเล็บแมวค่ะ ไปกันพี่น้อง ส่วนกระต๊อบน้อยตรงนี้นะคะ คนเขาจะสร้างเพื่อให้สัตว์ป่านะคะ พวกกวาง พวกเม่นแล้วก็ สุนัขจิ้งจอกนะคะ หมาจิ้งจอกเนี่ยเข้ามาหลบเวลาอากาศไม่ดีค่ะ นี่ ก็จะเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง เพราะที่นี่กวางเยอะมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเม่นน้อยค่ะ บางทีเขาจะเดินลงไปถึงบ้านแรกเลยค่ะ หมู่บ้านที่แรกอยู่เลย หมาจิ้งจอกก็เคยเจอค่ะ เขาเข้าไปหาอาหารในหมู่บ้านค่ะ แต่กวางนี่เห็นเยอะเลย เห็นบ่อยเลย แต่พอได้ยินเสียงคนเขาก็หลบ ที่นี่จะมีทั้งกวาง มีทั้งกระรอก เม่นน้อยนะคะ แล้วก็ตัวหมาจิ้งจอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปหา กลุ่ม นะคะ ป่าแบล็คเบอร์รี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ จะรกๆหน่อยนะป่า นี่ค่ะ ป่าแบล็คเบอร์รี่เจอแล้ว อุ๊ย กำลังแตกใบ เนี่ยจะมีหนามเนี่ยเต็มเลย เนี่ยทั้งอัน กำลังขึ้นมาค่ะ เล็กๆ ตอนนี้ฝนก็จะปล่อยๆค่ะ นี่ กำลังขึ้นมา ตรงนี้ค่ะ เต็มเลยตรงนี้ แต่มองไม่ค่อยเห็นหรอกตรงนี้ เพิ่งแตกใบเอง ก็สภาพป่าก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆ ไม่หนักมาก โอเคนะคะ เดี๋ยวแล็กพาไปดูส่วนอื่นค่ะ เผื่อเจออะไรที่น่าสนใจนะในป่านี้นะ ไปกันค่ะ โอเค เดินไป เมื่อกี้เจอ มันมีแหล่งน้ำนิดๆตรงนั้น ต้นไม้ก็ใหญ่มาก ต้นสูง ดงเห็ดอยู่ข้างในนู้นค่ะ <laughs> ปีนี้ต้องลุ้นว่ามีเห็ดหรือเปล่า เพราะว่าอากาศหนาวนาน อุ้ยเจอเป็ดด้วย เจอเป็ดเล่นน้ำด้วยอ่ะ เป็ดตัวผู้ สวยๆ อยู่ตัวเดียวเหรอ ปกติต้องอยู่ อ๋อ นี่ไง เขาอยู่เป็นคู่ ปกติมันต้องอยู่เป็นคู่เนี่ย ตัวสวยๆเนี่ยคือเป็ดตัวผู้นะคะ แล้วก็ตัวสีน้ำตาลเป็ดตัวเมีย แหมมาจูจีกัน ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ตรงนี้ก็จะมี กบเต็มเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะอนุรักษ์กบด้วย พื้นที่ที่รักอยู่เนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์กบ เพราะว่าในป่านี้เนี่ยก็จะมีแหล่งน้ำน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีไข่กบเต็มเลย แล้วเขาก็จะมีป้ายบอกด้วย ในป่าน่ะว่า ให้ระวังกบเวลาคนขับรถขึ้นมา มันจะมีบ้านอยู่ประมาณ 2-3 หลังข้างบนเนี่ย ก็คือเวลาคนขับรถขึ้นมาเนี่ย ก็คือให้ระวังกบด้วย ก็คืออนุรักษ์ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แล้วก็ จะมีผักป่าด้วยนะ ผักป่าแล้วก็มีหญ้าเอ็นยืด เดี๋ยวพาไปดูหญ้าเอ็นยืดค่ะ โอ้โห หญ้าเอ็นยืด อันนี้หญ้าเอ็นยืดตัวเมียนะคะ ใบเบ้อเร่อเลย อันนี้ก็คือเราเอาไปต้มเป็นดื่มเป็นน้ำชานะคะ ก็ แก้ปวดเมื่อยได้ดีมากเลย เดี๋ยวเราจะถอนไปสัก2ต้น แม่ง จะถอนไปต้มสัก2ต้น นี่ มันจะมีตัวผู้ตัวเมีย แต่ตรงเนี้ยจะมีแต่ตัวเมีย นี่ใบใหญ่ๆเนี่ย นะถอนไปอีกต้นหนึ่ง มันใบน้อยเกิน ปกติจะเอารากด้วย แต่ว่าอันนี้มันแน่นเกิน ไม่เป็นไร เอาแค่ใบ นี่ เดี๋ยวจะเอาไปต้มดื่มเป็นน้ำชานะคะ โอ้โห ตรงนี้ อุดมสมบูรณ์มาก ใบใหญ่มากตรงนี้ โอ้ นี่จะเก็บไว้ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นใบฟันสิงโต นี่ก็เป็นบักเล็บแมวนะคะ เหมือนกับที่ปลาไปดูเมื่อกี้แต่มันยังไม่สวยนะ เดี๋ยวเจอนี่อันนี้จะพาไปดู อ๋อคล้ายๆหญ้าเอ็นยืดเอาไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่หญ้าเอ็นยืด นี่ตัวนี้หญ้าเอ็นยืดแต่ว่ากอเล็ก กอเล็กอยู่เลยหญ้าเอ็นยืดตัวผู้จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวเมียจะเป็นใบ ใหญ่ๆแบบนี้ เนี่ยเต็มเลยหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ ใบมันจะแหลมๆเรียวๆ ส่วนตัวเมียจะเป็นใบ เหมือน ใบชะพลูบ้านเรา นี่พออันใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ ก็สรรพคุณเหมือนกันค่ะ เวลาขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เวลาอากาศดีๆเนี่ย คนก็จะมาทำปิ้งย่างมีหลายจุดเลยค่ะ แบบเนี้ย ก็คือมาทำปิ้งย่างมาก่อไฟกัน ก็นั่งเนี่ย หมู่บ้านที่แรกอยู่เนี่ยก็จะ ถือว่า ครบวงจรเลย ขึ้นมา5 นาทีก็เป็นป่านะคะ แล้วก็ ลงไป เดินลงไปก็ได้เดินลงไปในเมืองก็ประมาณ15 นาทีค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำของหมู่บ้านด้วย นะคะ ถือว่าครบวงจรก็ถือว่าดีไปที่เราอยู่ใน ย่านที่มีครบทุกอย่างก็สะดวกสบายนะคะ เอาละค่ะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมียนะคะ แล้วก็จะล้าง โอ้ได้รากมาต้นเดียวเอง ไม่เป็นไร จะเอามาต้มเป็นน้ำชานะคะ ดื่มแทนน้ำชาดื่มแก้ปวดเมื่อยนะคะ เนี่ยมีสรรพคุณทางยาดีมากๆเลย เก็บมาแค่นี้ก็พอ รอให้โตกว่านี้ แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้ว และตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีเหมือนชาและ มาค่ะ ดื่มชาหญ้าเอ็นยืดด้วยกันค่ะ สบายท้องมากเลยค่ะ สรรพคุณทางยานะคะก็คือว่า ลดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ โอ้สบายสบายท้อง <laughs> รู้สึกดีมากเลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้แล้วต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับเข้ากันที่เข้ามาชมคลิปเข้ามา คอมเมนต์นะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรก็ตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกำลังใจนะคะ ให้แรกเนี่ยอยากทำคลิปต่อไปนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ